โยโยก็สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม KimJuJu เอง ก็วันนี้อยู่กับเกม lolwildrift นะครับ ก็วันนี้เล่น Fiora Jungle นะครับ ก็คลิปที่แล้วนะผมพูดชื่อผิดไปนะครับ เป็นผมเล่น Fiora ใช่ไหมแล้วผมไปพูดมิสฟอร์จูนเฉยเลย <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมหลอนๆ <laughs> มา ก็ผมจะฟาร์มแดงก่อนเลยนะครับ เพื่อเอา buff นะครับ ช่วงต้นเกมก็หาเงินไปก่อนนะ โอ้โห ได้ first blood เฉยทีมเรา โอ้โห top lane เราเป็นเวนนะครับ ก็ถือว่าตึงได้ใช้ได้นะครับ ผมเห็นตรงแม่น้ำทุกคน เห็น Fiora ไม่ใช่ <laughs> ไอ้จิงนะครับ โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห ว่าจะมาลัดไม่ได้เฉย อะไรครับเนี่ย ถามว่าผมทำไมได้ป่านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมกด top lane แต่ได้ป่าเฉยเลย ผมก็งงเหมือนกัน แต่ผมเล่นป่าไม่เป็นหรอก ก็พอรู้อยู่ว่าฟาร์มยังไงนะ แต่ว่าผมเล่นป่าไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> เวนกลับบ้านแล้ว โอเค ไปเอาของเนาะ ตี อันนี้ตีปูก่อนนะ มันใช่ปูไหม ไม่ใช่ปูดิ เต่าหรืออะไร <laughs> เต่าเลย โอเค มา เวล3ละ ตีต่อไปฮะ เราฟาร์มไปก่อนนะ ต้นเกมไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เล่นป่าฟาร์มให้หมดกองเลยนะ ถ้าแบบตัวมัน gank ไม่ได้หรือว่าอะไรเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นดิหนุ่ม เฮ้ย ไม่ใช่ ใจเย็นดิสาว ว่าไงสาว เอาปะล่ะสาว สาว สาว เฮ้ย แฟด ได้ไหม โอ้โห ติดกำแพง จบแล้ว โอเค อาริได้ไปนะครับ โอ้ ขอบคุณที่เก็บงานให้ ขอบคุณครับ ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ไปหยิบ Fiora ป่านะครับ ไม่ค่อยแนะนำจริงๆ แต่ผมอยากเล่นไง แต่มันไม่ได้ top จริงอะ ให้ทำยังไงอะ <laughs> ก็ต้องทำใจเลยเนาะ ปักหวานนะครับ แล้วก็กลับไปออกของ ต้องออกของอะ ไม่ออกของอะ Fiora มันเล่นไม่ได้จริงๆนะ เราก็จะวนเวียนกับการฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีอะไรทำจริงๆนะป่า คือผมเล่น Fiora และ Fiora มันฟาร์มช้าสุดๆแล้ว ผมไม่แนะนำให้ฟาร์มนะ <laughs> ถ้าแบบแนะนำก็จะเป็น Viego ลีซินอย่างเงี้ยนะครับ แต่ลีซินจะเล่นยากไปหน่อย แต่ skill มันเยอะเลย เอาจังหวะนี้ผมต้องได้ kill แล้ว มาแล้วน้อง พี่มาแล้ว โอ้โห เข้าป้อมเลยอะ จบแล้ว เอาโดนดึง เอาเรียบร้อย บีดแก๊ง บีดแก๊งดึงไป โห เพื่อนตายเลยทีนี้ โอเค เอ้ย เฮ้ย สาว อะไรครับเนี่ย คุณจะมาทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ เอาแล้วผมกวนตีแล้วไง มาดิ ไม่ได้กลัวนะ แต่ โอ้โห แตก เมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึง โอ้โห มีฟอร์ไม่ใช่ เอเวอรีน โอ้โห ตังนำกับผมนะครับ โอ้โห อย่างเยอะเลย ขอตัดคลิปก่อนแล้วกัน ผมไม่แนะนำให้ตัดคลิปนะเลี่ยนป่า <laughs> แต่ผมขอตัดคลิปหน่อยแล้วกัน ผมไม่มีเงินจริงๆ เดี๋ยวผมแบกเอง เดี๋ยว รอผมเกิดกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะแบกให้ โอเค เกมนี้เจอลิเลียกลางนะ ผมก็งงเหมือนกันทำไมหยิบลิเลียมาป่าไอ้กลาง ทำไมไม่เล่นป่า เฮ้ย แต่จังหวะนี้ผมน่าจะได้ ผมน่าจะได้ ไม่ได้เว้ย เฮ้ย บิดแก๊ง เอาดึงอะไรวะนะ โอเค ไม่เป็นไร แต่ด้านเลนล่าง เลนล่าง ชิบหายแล้ว ต้องได้จริงเลยจังหวะเนี้ย เรียบร้อยได้จริงมา1ตัว เอาหน่อยเมาใคร เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนเมาใคร เอ้ย มาจากไหนวะเนี่ย ชิบหายละ เมาใครเกือบแตกนะครับ ทีมเราเนี่ยเกือบแตก ซับเราเนี่ย แต่ AD เราแตกเร็วๆนะครับ อุ้ย อาลีเก็บลิเลียได้ แต่ลิเลียผม ก็งงเหมือนกันทำไมเขาหยิบมากลางวะ <laughs> น่าจะได้ของทางมังกรนะ เฮ้ย เขาเช็คว่ะ โอเค ได้อยู่ มาฟาร์มต่อเลยนะ ไม่ต้องสนใจเพื่อนนะผมอะ ผมไม่เคยสนใจเพื่อนอยู่แล้ว ผมขอฟาร์มต่อ ยังไงก็ได้มังกรมาแหละ <coughs> ขอไปออกของทางด้านสามเหลี่ยมนะ ยังไงก็ได้ของชิ้นเต็มมาชิ้นหนึ่งแล้ว โอเค รองเท้านี่ผมออกเป็นดูดเลือดนะ เพราะว่าเล่นป่าผม ยังไงผมก็แบบไม่ได้ซีอยู่แล้วครับ เพราะว่าป่าผมก็เข้าทีหลังอยู่แล้ว ผมไม่ได้เข้าก่อน เอ้ย อย่าดึงดิ ขอละกันจริงอ่ะ อีกตัวไหมล่ะ อีกตัวไหมล่ะ เอาไหม เข้าป้อมนะ แตก เอาเฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เอเวอรีน ยังไงอ่ะ บวกได้นะ อุ๊ย โอ้โห เอเวอรีนตี แตกเลยครับ สงสัยผมต้องออกเป็นดาบกันเวทแล้วเลย ไม่ไหวจริง ต้องออกจริงอ่ะ คือผมเล่นป่าเขาไม่ค่อยเก่งด้วยสิ แล้วผมก่อนอัดคลิปผมลืมปรับภาพนะครับ <laughs> อาจจะแตกๆไปหน่อยภาพนะ ก็ขออภัยนะครับ <laughs> ผมขึ้นมาเลนบนละ ผมเจอชิน ใช่ชินใช่ไหม ผมขออภัยด้วยนะ ผมไม่รู้จักชื่อมันอะ น่าจะเป็นชินเลย ชื่อมันอะ ผมไม่รู้จริง แต่ผมขอบวกกันตอนเนี้ย มันไม่แตกอะ <laughs> อะไรเนี่ย โอเค ไปออกดาบกันเวทกันแล้วกัน ผมเปิดมังกรเลยแล้วกัน เพื่อนเราเนี่ยจะมาไหม ทีมเรานี่ AD 2ตัวถามว่ามันแรงไหม damage เหลือเฟือไหมเหลือเฟือ เอาเวนเปิดก่อนเลยทีนี้ ขอบคุณครับแต่เวนน่าจะแตกเรียบร้อยเอเวอรีนเก็บไป โอเค เราได้ของทางมังกรนะโอเคเอา เล่นได้นะ เอ้ยผม dash ผิด เอ้ยเอเวอรีนกด skill แถมผมเลย ผมไม่ต้องการหัวใจครับ โอเคได้จิงไป1ตัว ขอเอ้ยคลิป ไม่แตกสักทีล่ะ โอเค มาบีแก๊งไปไหนเอ้ยแฟดเหรอ ไม่ไง skill 1ตามเลยไปไหนอะไม่ไง skill 1ทัน จังหวะนี้ก็กดวิ่งเลย ลิเลียไปไหนจ๊ะพี่มาแล้วน้องเอ้ยแทงไม่โดนว่ะ แทงไม่โดนจุดอ่อน จุดอ่อนอยู่ข้างบนโอ้โห โอเคไม่เป็นไรก็ได้ kill อยู่ ก็ฟอร์จูนนี่ถ้า เอ้ย ไม่ใช่ฟอร์จูน เอ Fiora ฟอร์จูนอีกแล้ว ถ้า Fiora นะครับแทง passive ไอ้ passive มันเป็นจุดอ่อนใช่ไหมถ้าแทงโดนจุดอ่อนก็จะเป็น damage ขาวนะครับเจาะเกาะนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เอ้าหมดแล้วเหรอ ว่าจะมาเก็บสักหน่อย แล้วจังหวะนี้อ่ะเอาเขานึกว่าเขาจะบวกเขาไปแล้วเหรอ โถ่เอ้ย ทีมเราเกมนำขยันบวกซะด้วยสิ โอ้โหและขยันบวกด้วยนะ ทีมเราเกมนำเนี่ยพอเกมนำปั๊บขยันบวกเลยครับ แต่ score kill นี้มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะแต่เกมก็เถือถามว่านำไหมนำครับ เฮ้ยเปิดบาลอนไม่ได้ โอเคฟาร์มไปก่อน เอาหนูจิงมาจากไหนจ๊ะ เอาแตกนะขอบคุณครับ แรมเพจเลย เอาโดนล็อกโดน skill จิงเฉย เอ้าจิงเดินตัวเดียวเหรอ อะไรครับเนี่ยเอานึกว่ามีตัว เอาเอ้ยโลมเขามาแก้แค้นว่ะ ไม่ใช่โลมดิซับเกมนี้มันไม่มีโลม เกมนี้โลมก็คือป่าได้แหละ ลืม เก็บอะไรเก็บได้หมดเลยครับเก็บให้หมดเลยนะครับฟาร์มไปนะครับ คือไม่มีอะไรทำฟาร์มอย่างเดียวครับไม่ต้องคิดอะไรมาก เฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนเปิดว่ะ ผมต้องตามปะ เฮ้ยเองจะแอบตีป้อมฉันไม่ได้นะ มาแล้วน้อง เฮ้ย2ตัวเลยเหรอ มาเข้ามาคาคาเตโก้ย ยังไงอ่ะ เฮ้ยอันตีเหรอไม่ไงแตกเลย เฮ้ย ทิน ยังไงวะ เอเวอริน เพื่อนเองตายแล้ว สาวเองตายแล้ว ยังไง เรียบร้อย double kill โอ้ จะมาบวกกับ ฟอร์จูน เอ้ย ไม่ใช่ Fiora ฟอร์จูนอีกแล้ว โอ้ ติดฟอร์จูนจังวะ <laughs> โอเค ฟาร์มไหมฮะ โอ้โห ลิเลียเก็บ2เลยเหรอ ทีมผมขยันบวกซะด้วยสิ พอเกมนำแล้วขยันบวกซะด้วย มาแล้ว พี่มาแล้วน้อง ยังไงอ่ะ เฮ้ย อันติใส่บีดแข้งเฉย ผมเนี่ย ไม่เป็นไร ผมเอาบีดแข้งก็ได้ โอเค เก็บได้ไหม ตัวหลังอ่ะ อย่าบอกนะเก็บ2 โอเค อาลีเก็บ2ไป สวยครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นจิงใช่ไหม เหลือ AD มันอะ AD มันไม่ออกมา โอเค ได้ป้อม ไม่ได้จริงนะ ตีป้อมไม่ได้ ตีป้อมไม่ได้ก็กลับมาฟาร์มต่อครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ฟาร์มไป เฮ้ย เปิดมังกรตัวเดียวเข้ามาหาเลยเหรอ เอาแตกนะ เอาแตกนะเนี่ย โอ้ย โดนล็อก โอ้ย โอเค แตกดิ เอาเฮ้ย เพื่อนตายแล้วตามมาเลย ต้องช่วยว่ะ เอ้ย skill ไม่โดน เขินเลยจังหวะนี้ อย่าบอกนะเพื่อนจะไปบวกต่อ โอเค ผมเคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน น่าจะจบเกมเลยมั้งเนี่ย ดูทรงแล้ว จบได้ปะ ไม่น่าได้ ได้ปะ ผมตีป้อมอยู่ โอเค จบได้ โอเค ก็ชัยชนะเป็นของผมนะครับ เป็นไง โถ แต่ไม่แนะนำให้ Fiora ป่านะ <laughs> ไม่แนะนำจริงๆ แนะนำเป็นวีโก้ดีกว่านะ ไม่วีโก้ก็คลาสสิก ลีซิน อย่างนั้นครับ ที่ฟาร์มง่ายๆ เล่นง่ายๆ โอลาฟก็ได้นะครับ ก็เกมนี้ได้ MVP ไปนะครับ ก็อันนี้แบบคลิปก่อน re-rank นะ ก่อน re-rank จริงๆ ก็เล่นธรรมดานะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อรับข่าวสารด้วยนะ ผมไปละ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
No, you're all that I want this life.